ได้เวลาฟังธรรมกันต่อจากที่เราพากันสวดบทมหาจักรพรรดิในกลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเอง บทสวดต่างๆเราก็สวดเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็ฟังธรรมไปด้วยนั่นเอง จะสวดมนต์จะฟังธรรม ก็เป็นธรรมคุณงามความดีเหมือนกันนั่นเอง จะเหมือนกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า เพราะพระธรรมของพระพุทธเจ้ามีคุณ 38 นั่นเอง พระพุทธเจ้ามีคุณ 56 พระอริยสงฆ์มีคุณ 14 นั่นเอง เป็น 108 พอดี ก็ถือว่าเรามาเสียสละเวลามาฟังธรรม เสียสละเวลามาสวดมนต์ มาฟังธรรม มาเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา สัพพทานังธัมมทานังชินาติ ผู้ให้ธรรม ย่อมชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวงนั่นเอง ฉะนั้นรสแห่งพระธรรมในพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า สัพพรสังธัมมรโสชินาติ รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวงนั่นเอง เป็นรสแห่งการดับทุกข์ โศกโรคภัยต่างๆ เราก็ถือว่ามา ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันนำสวด ช่วยกัน สร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น มีการฝึก การฝืน การอดทนอดกลั้น จะหลงหลงลืมลืมบ้างก็ไม่เป็นไร แต่เราก็จะสวดอยู่เป็นประจำนั่นเอง เพราะความหลงความลืมเป็นโรคของคนแก่อยู่แล้ว จะแก่ไปเรื่อยๆนั่นเอง ไม่มีใครจะหนุ่มไปเรื่อยๆ มีแต่แก่ใกล้เข้าโลงไปเรื่อยๆนั่นเอง ไม่ว่าผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตาม เราก็รุ่นแย้มฝาโลงนั่นเอง ฉะนั้นความตายความแตกสลายของชีวิต จะมีกับสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้ เกิดเท่าไรตายเท่านั้นนั่นเอง ทั้งสิ่งที่มีวิญญาณครองก็ตาม ไม่มีวิญญาณครองก็ตาม พร้อมทรุดเสื่อมโทรมไปตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นพระอนิจจัง พระทุกขัง พระอนัตตานั่นเอง ถ้าเราเห็นสามสิ่งนี้แล้วว่าเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ทนได้ยาก เราก็บากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี บากบั่นขวนขวายสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี วางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง ถ้าเราไม่มีอุเบกขา ไม่วางเฉยต่อคนที่เบียดเบียนเรา เราก็จะมึงทีกูทีซ้ายทีขวาที มันก็แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง มันเป็นอัตตาธิปไตย ประชาธิปไตย หมู่มากลากไปเลยปิดตาธิปไตยเลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเอง ธรรมาธิปไตยมีอย่างเดียว ที่เราต้องเอาธรรมเป็นใหญ่ ธรรมให้เป็นธรรมอันยิ่งคือ